สวัสดีครับไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ครับยามเย็นเราเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปให้อาหารไก่เบตงกันนะครับ แต่ก่อนจะถึงที่ ฟาร์มไก่เบตงของเรานะครับก็จะมีห่านนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับเป็นห่านจีนนะครับห่านจีนเทาและห่านจีนขาวนะครับ นี่ครับเขามาดักรออาหารเราก่อนเลย เดี๋ยวเราต้องฝ่าฝูงห่านไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปให้อาหารไก่กันเลยนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตดูไก่ที่เรา จะมีจำหน่ายปลายเดือนนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าข้างในกันเลยนะครับ อันนี้เป็นพวก พ่อแม่พันธุ์นะครับของฟาร์มไก่ของเรานะครับ ตัวเต็มวัยก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักประมาณ2โลกว่าๆ อาหารช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือกไปก่อนนะครับ เราจะให้ข้าวเปลือกยาวนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการที่จะ เร่งไข่เขานะครับ เพราะที่ผ่านมาเราก็ได้ไข่ชุดใหญ่ไปจน เครื่องฟักเราฟักไม่ทันนะครับ อาจจะต้องซื้อเครื่องฟักมาเพิ่ม นี่ครับไก่จำนวนเท่านี้นะครับสามารถเพาะไก่ได้100 ถึง 200 ตัวได้เลยนะครับ เราจะใช้เครื่องฟักนะครับ เขาไข่ดกมากนะครับในแม่ไก่1ตัว ก็ตกอยู่ประมาณ 22 23 ฟองได้นะครับสำหรับแม่ไก่1ตัว เวลาเขาออกไข่เขาออกพร้อมๆกันเลยนะครับทำให้ เรา ฟักไม่ทันนะครับ อันนี้มาดูในตู้อบเรานะครับ นี่จะเป็นรุ่นที่ ยัง น้อยอยู่นะยังเล็กอยู่นะครับอันนี้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับอันนี้ ก็จะได้อยู่ในตู้อบไปก่อนนะครับอาหารก็จะเป็นอาหารไก่เล็กนะครับ เปิดไฟให้ตลอดแล้วก็มีน้ำให้ไม่ขาดนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มียังไม่จำหน่ายนะครับเพราะว่ายังเล็กไปนะครับ เดี๋ยวพาดูรุ่นที่เรา จะจำหน่ายนะครับปลายเดือนนี้นะครับ ก็นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ <coughs> จะครบ1เดือนนะครับ อีก1สัปดาห์ อีกไม่ถึง1สัปดาห์ก็ครบ1เดือนหมดแล้วนะครับ ไก่เบตงครับรุ่น1เดือนนะครับตรงนี้ราคาตัวละ100บาท รุ่นเล็กๆนี่เรายังไม่มีส่งให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยนะครับก็ยังไม่อยากส่งไก่เล็กๆไปนะครับ อาจจะ เกิดการ เสียหายได้นะครับก็คือ เขาจะไม่แข็งแรงนะครับ ทางเราจะเริ่มส่งไก่ตั้งแต่ไก่อายุ2เดือนขึ้นไปนะครับ ก็ใช้รถขนส่งของเอกชนทั่วไปนะครับรถส่งไก่ชนนะครับ ราคาก็ตามระยะทางนะครับกล่องหนึ่งก็ประมาณ 300-500 บาทนะครับอยู่ตามระยะทาง ส่วนราคาไก่รุ่น2เดือนก็ ตัวละ200 บาทครับ ไก่ของเราไม่มีวัคซีน ไม่ได้ทำวัคซีนใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็เลี้ยงแบบ อินทรีย์นะครับ เน้นอาหารธรรมชาติ แต่จะมีแค่ช่วงแรกนะครับที่ต้องให้อาหารไก่เล็กไปเพราะว่า มันจะช่วยให้เขา โตแล้วก็แข็งแรงได้เร็วนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นข้าวเปลือกกับข้าวโพดหักนะครับ แล้วก็ปล่อยออกสู่ภายนอกให้เขาได้กิน ใบหญ้า แล้วก็คุ้ยเขี่ยอาหารตามพื้นดินก็จะทำให้ไก่เราเป็นไก่ที่มีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็รอดได้นะครับ ลูกไก่เราแข็งแรงทุกตัวนะครับ ตัวไม่แข็งแรงเราจะไม่จำหน่ายนะครับเราจะ แยกไว้อีกที่หนึ่งเลยนะครับ ส่วนแม่ไก่ตัวนี้เป็น เขามาฟักไข่ข้างในครับก็เลยต้อง ให้เขาอยู่ข้างในนี่นะครับ <coughs> นี่ครับ เขาแอบกระโดดเข้ามาไข่ไว้ทุกวันเราก็เลย ให้เขามา ฟักไข่ในนี้ไปเลยนะครับ <coughs> นี่ครับอาหารของเขา ข้าวเปลือกเม็ดสั้นนะครับ รุ่นนี้จะกินข้าวเปลือกเม็ดสั้นได้แล้วนะครับ <coughs> นี่ครับข้าวเปลือกเม็ดสั้น ก็ช่วงเย็นๆเราก็จะให้อาหารเขาอีกหนึ่งรอบนะครับ น้ำอย่าให้ขาดนะครับแสงไฟให้มีในยาม ค่ำคืนนะครับเพราะว่า จะป้องกันเรื่องยุงได้นะครับเดี๋ยวนี้มีหลอดไฟป้องกันยุงก็ ให้เพื่อนๆคนไหนสนใจจะนำมาใช้ก็ใช้ได้นะครับ ช่วยไล่ยุงครับ <coughs> นี่ครับให้ดูใกล้ๆเลย นี่ ไก่เราแข็งแรงสุขภาพดีทุกตัวครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้ง ID ของ LINE ไว้นะครับติดต่อผ่าน LINE ไว้จองไว้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องวางมัดจำนะครับจองไว้เปล่าๆเลยแล้วก็ถึงเวลาเดี๋ยว ท่านมาเอาครับ รุ่นพวกนี้ต้องมาเอาที่หน้าฟาร์มนะครับแต่ถ้าว่า ท่านจะรอรุ่น2 เดือนก็ ส่งให้ได้นะครับทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ